สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมีเก็บบอล สงสัยงานนี้นะครับ ตู้เย็นเนี่ยจะได้อยู่เป็นความภาคภูมิใจของเวียดนามไปยาวๆ หลังจากที่มีการรายงานข่าวว่าตู้เย็นนะครับตัดสินใจที่จะปฏิเสธข้อเสนอของลีกต่างประเทศทั้งหมดที่ยื่นเข้ามามากมายเลยนะฮะ และตัดสินใจอยู่กับ LP Bank ยาวๆ แบบไม่มีกำหนด ซึ่งนั่นก็หมายความว่าตู้เย็นนะครับสามารถอยู่กับ LP Bank ได้ยาวจนกว่าจะเลิกเล่นเลย แบบที่ไม่ต้องไปเสี่ยงไปต่างประเทศนะฮะเพื่อให้ตัวเองเนี่ยเป็นเรื่องเป็นราว ซึ่งมันอาจจะนำไปสู่การโดนจับตรวจเพศนั่นเอง เหมือนอย่างกับกรณีของอิมานเคลิฟ นักมวยชาวแอลจีเรียนะครับ ที่สุดท้ายเนี่ยความจริงก็ปรากฏว่าอิมานเคลิฟคือผู้ชาย ก็หลังจากที่ตู้เย็นนะครับช่วยให้ LP Bank จบเป็นอันดับ สาม ของลีกเวียดนามนะครับ โค้ชไทยทันตุงของ LP Bank เนี่ยก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าหลังจากจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับตู้เย็นได้รับข้อเสนอเข้ามามากมายเลยครับจากทั้งทีมในประเทศและต่างประเทศ แต่ว่าตู้เย็นเนี่ยกลับปฏิเสธทั้งหมด และตัดสินใจนะครับที่จะต่อสัญญากับ LP Bank แบบไม่มีกำหนดทำให้ตู้เย็นสามารถอยู่กับ LP Bank ได้ยาวจนกว่าจะเลิกเล่น ซึ่งตู้เย็นปีนี้เนี่ยก็อายุ ยี่สิบสี่ ย่างเข้า ยี่สิบห้า แล้วนะฮะ ซึ่งใน สอง ปีที่ผ่านมาครับเรียกได้ว่าเป็นปีทองของตู้เย็นเลยนะครับ อย่างในปี สองพันยี่สิบสาม เนี่ยก็พา LP Bank จบเป็นแชมป์ลีกของเวียดนามนะครับ ส่วนในปี สองพันยี่สิบสี่ ก็พา LP Bank จบเป็นอันดับ สาม ส่วนผลงานในฐานะทีมชาตินะฮะในปีที่ผ่านมาตู้เย็นเนี่ยพาเวียดนามได้แชมป์เอเชียนชาเลนจ์คัพและได้ที่ สาม นะครับในรายการ fivb Challenger Cup และได้รองแชมป์ ซี วี League ซึ่งในส่วนของรายการ fivb Challenger Cup นะครับตู้เย็นเนี่ยคือคนที่ทำแต้มได้สูงสุดของทัวร์นาเมนต์ด้วย ส่วนความสำเร็จส่วนตัวครับ ตู้เย็นเนี่ยได้รางวัล Best Opposite Spiker หรือว่าตำแหน่ง บี หลังยอดเยี่ยมนะครับ ซึ่งในปีที่ผ่านมาเนี่ยตู้เย็นได้รางวัลนี้นะฮะมากถึง สี่ รายการ ไม่ว่าจะเป็นรายการ วี ที วี เก้า วี ที วี Cup Asian Club หรือ ซี วี League ในขณะที่รายการ Asia Challenge นะครับ ตู้เย็นเนี่ยได้รางวัล เอ็ม วี พี ประจำรายการ เรียกว่าเป็นปีทองของตู้เย็นเหมือนที่ได้เกริ่นไปนะฮะ แต่ถึงแม้ว่าจะประสบความสำเร็จมากมายนะฮะ และเป็นช่วงขาขึ้นของเจ้าตัว แต่ตู้เย็นเนี่ยกลับปฏิเสธที่จะไปเล่นลีกต่างประเทศ ซึ่งมีข้อเสนอยื่นเข้ามามากมายนะครับ และเท่าที่มีข่าวตอนนี้เนี่ยก็มีหลายลีกเลย ไม่ว่าจะเป็นลีกอินโด คาซัก จีน ตุรกี เกาหลี ญี่ปุ่น ซึ่งตู้เย็นก็เลือกที่จะปฏิเสธข้อเสนอนั้นทั้งหมด แต่นี่ไม่ใช่เรื่องใหม่นะครับ เพราะว่าในปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ยตู้เย็นเคยปฏิเสธที่จะไปเล่นในลีกอเมริกามาแล้วนะครับ ซึ่งตอนนั้นตู้เย็นในวัย สิบเจ็ด ปีนะครับ ได้รับข้อเสนอที่โคตรดีจากมหาลัยโอเรกอนนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นทุนการศึกษาฟรี สี่ ปี ที่มีมูลค่าสูงถึง สองแสน เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยก็เกือบ เจ็ด ล้านบาทเลยนะครับ และการได้ไปเล่นในลีกระดับสูงของสหรัฐ แต่ตู้เย็นเนี่ยก็เลือกที่จะปฏิเสธ ซึ่งในส่วนของปีนี้นะครับ ล่าสุดเท่าที่มีข่าวเผยออกมาเนี่ยก็มีหลายทีมจากต่างประเทศให้ความสนใจ และได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับตู้เย็นนะครับ สโมสรแรกก็คือควร วี ซี จากลีกคาซัคสถาน ซึ่งเป็นสโมสรที่เพิ่งมาแข่งในรายการเอเชียนคลับแชมเปี้ยนชิพที่สนามโคราชนะครับ ซึ่งทีมนี้พร้อมจะจ่ายค่าเหนื่อยให้กับตู้เย็นสูงถึง สองร้อย ล้านดงต่อเดือน หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณ สองแสนเจ็ดหมื่น บาท ซึ่งมันจะมากกว่าที่ตู้เย็นนะครับได้รับจาก LP Bank ถึง สาม เท่า ก็คือตอนนี้นะฮะตู้เย็นเนี่ยได้เงินเดือนจาก LP Bank ตกประมาณเดือนละ เก้าหมื่น บาท ซึ่งควร บี ซี นะครับก็พร้อมจะจ่ายให้กับตู้เย็นเนี่ยสูงถึง สองแสนเจ็ดหมื่น แต่ตู้เย็นก็เลือกที่จะปฏิเสธครับ ซึ่งการที่ตู้เย็นนะครับปฏิเสธทีมควร บี ซี จากคาซัคสถานเนี่ยอาจจะไม่ใช่เรื่องแปลกอะไรนะครับ เพราะว่ามันอาจจะมีปัจจัยหลายอย่างที่ทำให้ตู้เย็นเนี่ยต้องกังวล ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภาษาหรือวัฒนธรรมที่อาจจะโหดๆสไตล์รัสเซียนะฮะ แต่ประเด็นใหญ่ที่อาจทำให้ตู้เย็นกังวลที่สุดก็คือ การที่อาจจะโดนทางสมาคมคาซัคสถานนะครับจับตรวจเพศ เพราะถ้าเกิดใครยังจำได้นะครับ ทางสมาคมวอลเลย์บอลคาซัคสถานเคยยื่นเรื่องให้กับทาง AVC หรือว่าสมาพันธ์วอลเลย์บอลแห่งเอเชีย ตรวจสอบเพศของตู้เย็นมาแล้วนะครับ หลังจากที่ทีมคาซัคสถานเนี่ยแพ้ให้กับทีมชาติเวียดนามในศึกเอเชียนชาเลนจ์คัพ ฉะนั้นนะครับการไปเล่นอยู่ในถิ่นเสือมันก็ไม่ปลอดภัยสำหรับตู้เย็น เกิดว่าวันดีคืนดีนะครับมีสโมสรในลีกคาซัคขอยื่นเรื่อง ตู้เย็นเนี่ยก็อาจจะโดนทางคาซัคสถานนะฮะจับตรวจเพศก็ได้ หรือไม่เอาง่ายๆครับแค่ในห้อง locker room หรือว่าในห้องน้ำเนี่ยแค่นี้นะฮะตู้เย็นเนี่ยก็ไม่ปลอดภัยแล้ว ฉะนั้นมันจึงไม่ใช่เรื่องแปลกครับที่ตู้เย็นจะไม่เสี่ยงไปเล่นที่คาซัคสถาน ซึ่งในเรื่องนี้นะครับแม้แต่โค้ชทีมชาติเวียดนามอย่างเหงียนตวนเกียรติก็ได้ออกมาแสดงความเห็นนะฮะโดยเขาบอกว่าถ้าบิดเตียนจะไปเล่นต่างประเทศก็จะเป็นความก้าวหน้าในอาชีพ แต่อย่างไรก็ตามในความคิดเห็นส่วนตัวของผม ผมไม่แนะนำให้เตียนไปเล่นในคาซัคสถาน นี่ก็คือบทสัมภาษณ์ของโค้ชทีมชาติเวียดนามนะฮะที่แกเนี่ยยังเป็นห่วงสุขภาพของตู้เย็น ในขณะที่มีการรายงานบอกว่ามีทีมจากลีกอินโดนีเซียและลีกเกาหลีใต้นะครับได้ยื่นข้อเสนอไปให้กับตู้เย็น แต่เขาไม่ได้ระบุนะครับว่าเป็นสโมสรไหน มีแค่รายละเอียดเรื่องของค่าเหนื่อยและเม็ดเงิน โดยเขาบอกว่าในส่วนของลีกเกาหลีใต้นะครับได้ยื่นข้อเสนอแบบเหมาจ่ายเป็นฤดูกาลในฤดูกาลแรกนะครับทางสโมสรจากเกาหลีใต้เนี่ยจะจ่ายค่าเหนื่อยให้ หนึ่งแสน เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะประมาณสามล้านสี่แสนบาท เข้าสู่ฤดูกาลที่สองนะครับจะเพิ่มให้เป็น หนึ่งแสนสองหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะตกประมาณสี่ล้านหนึ่งแสนบาท ส่วนฤดูกาลที่สามครับจะเพิ่มให้เป็น หนึ่งแสนห้าหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะฮะก็จะประมาณห้าล้านสองแสนบาท ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอ้างอิงจากรายงานนี้นะครับในการไปเล่นลีกเกาหลีสามปีของตู้เย็นเนี่ยตู้เย็นจะได้รับเงินถึง สามแสนเจ็ดหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือตีเป็นเงินไทยนะครับก็จะตกประมาณ สิบสองล้านเจ็ดแสนบาท ซึ่งถ้าเกิดเราหารต่อเดือนนะครับจะตกเดือนละ สามแสนห้าหมื่น บาท ซึ่งมันจะสูงกว่าที่ได้จาก แอล พี Bank นะครับ ซึ่งที่ได้จาก แอล พี Bank เนี่ยจะตกเดือนละ เก้าหมื่น บาท และไม่รวมไปถึงความโด่งดัง หรือว่าสปอนเซอร์อื่นๆที่อาจจะเข้ามาหาเจ้าตัวนะฮะ แต่ว่าตู้เย็นก็เลือกที่จะปฏิเสธ ส่วนในกรณีของลีกอินโดนีเซียนะครับ ตามการรายงานบอกว่าทีมจากลีกอินโดนีเซียพร้อมจ่ายให้กับตู้เย็น หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน ล้านดง ซึ่งสัญญาที่อินโดจะให้นะครับ ให้ไปเล่นแค่ สี่ เดือนเท่านั้น อ่ะ ก็คือพูดง่ายๆ อินโดเนี่ยเหมาจ่ายแบบ สี่ เดือน ซึ่งถ้าเกิดเราตีเป็นรายเดือนนะครับ ก็จะตกเดือนละประมาณ ห้าแสน ถึง หกแสนแปดหมื่น บาท ซึ่งมันมากกว่าที่เกาหลีให้นะครับ เพราะเกาหลีให้มันตกเดือนละ สามแสนห้าหมื่น และที่ แอล พี Bank ให้คือ เก้าหมื่น แต่ที่อินโดนะครับ ตกเดือนละ ห้าแสน ถึง หกแสนแปดหมื่น ซึ่งแน่นอนครับ ตู้เย็นเลือกที่จะปฏิเสธ นอกเหนือจากที่กล่าวมาแล้วนะครับ ยังมีลีกจากจีน ญี่ปุ่น และตุรกี ที่ให้ความสนใจนะครับ ที่จะดึงตู้เย็นเข้าไปร่วมทีม ในส่วนของจีนครับ ได้มีการติดต่อไปที่แม่ของตู้เย็นโดยตรง แต่ไม่มีการรายงานออกมานะครับ ว่าในรายละเอียดเนี่ยเป็นยังไง หรือว่าตอนนี้นะฮะ ความคืบหน้าไปถึงไหนแล้ว ส่วนในของตุรกีนะครับ ได้ติดต่อตู้เย็นผ่านทางเอเย่น แต่ก็ไม่ได้มีการรายงานออกมานะครับ ว่าในรายละเอียดหรือว่าความคืบหน้าเนี่ยไปถึงไหน ส่วนในกรณีของญี่ปุ่นครับ มีการรายงานแค่ว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยให้ความสนใจ แต่ยังไม่ได้มีการติดต่อเข้าไป ซึ่งล่าสุดนะครับ โค้ชไททันตุงของ แอล พี Bank นะครับ ได้ออกมาเปิดเผยว่า บิดเตียนรักและผูกพันกับเพื่อนร่วมทีมมาก และเธอยังอยากพา แอล พี Bank ประสบความสำเร็จ เธอจึงไม่ต้องการย้ายสโมสรไปไหน เธอจึงได้เซ็นสัญญาฉบับใหม่กับ แอล พี Bank ต่อทันที หลังจากจบฤดูกาลนี้ ซึ่งตามรายงานบอกว่าตู้เย็นนะครับสามารถอยู่กับ แอล พี Bank ได้ยาวจนกว่าจะเลิกเล่น ก็คือมันเป็นสัญญาแบบไม่มีระยะเวลากำหนดนะครับ ทีนี้ทุกคนพอจะนึกภาพออกไหมครับ มีคนอุตส่าห์เสนอเงินเดือนมากกว่าเดิม ห้าหก เท่า แต่กลับไม่ไปเล่น และการได้ไปเล่นลีกต่างประเทศเนี่ยมันก็ช่วยสร้างชื่อเสียง นอกจากตัวเองแล้วนะครับ ยังสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศตัวเองด้วย มากกว่าการเล่นอยู่แค่ในประเทศแน่นอน ลองกลับกันนะครับ ลองเอาสัญญาแบบนี้นะ มาเสนอให้กับนักกีฬาไทยฮะ รับรองเราไปแน่นอน แต่ทำไมเคสของตู้เย็นมันถึงไม่เกิดขึ้นล่ะ คำตอบมันชัดเจนอยู่แล้วครับ ซึ่งจริงๆแล้วนะฮะ เมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วเนี่ย ตู้เย็นได้เคยออกมาพูดถึงนะครับ เรื่องการเล่นต่างประเทศเอาไว้เหมือนกัน โดยตู้เย็นบอกว่าถ้าเกิดมีโอกาสดีๆจากทีมต่างประเทศเนี่ยก็อยากจะพิสูจน์ตัวเอง ซึ่งเขาพูดเอาไว้นะครับ ตอนที่มาแข่งรายการซีวีลีกที่บ้านเรา แล้วทำไมพอจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ ถึงได้เปลี่ยนคำพูด รู้ไหมครับ นั่นก็เพราะว่าหลังจากที่ตู้เย็นนะครับ พูดเรื่องไปเล่นต่างประเทศ อีกไม่กี่วันต่อมาครับ เรียกว่าไม่ถึงเดือนเลยนะฮะ มันก็มีข่าวเรื่องของผลตรวจเพศของอิมานเคลิฟในต้นเดือนพฤศจิกาปีที่แล้วนะครับได้มีข่าวเรื่องผลตรวจเพศของอิมานเคลิฟนักมวยเหรียญทองโอลิมปิกที่ชิงกับจันแจ่มของเรานะครับซึ่งผลตรวจเพศจากทั้งที่โรงพยาบาลที่ฝรั่งเศสและแอลจีเรียนะครับผลปรากฏว่าอิมานเคลิฟมีโครโมโซมเป็น เอ็กซ์ วาย หรือก็คือโครโมโซมผู้ชายครับและยังมีองคชาตรวมไปถึงลูกอัณฑะด้วยซึ่งตอนนี้นะครับทางคณะกรรมการโอลิมปิกของไทยเนี่ยก็กำลังรอครับว่าทางคณะกรรมการโอลิมปิกสากลเนี่ยจะว่ายังไงจะริบเหรียญทองของอิมานเคลิฟไหมเพราะว่าถ้าริบเหรียญนะฮะมีโอกาสที่จันแจ่มของเราเนี่ยจะได้ขึ้นรับเหรียญทองแทนนั่นเองแต่จะบอกว่าในกรณีของอิมานเคลิฟนะครับเขามีทั้งองคชาตและลูกอัณฑะก็จริงแต่ว่ามันมีขนาดเล็กซึ่งไอตอนเกิดเนี่ยมันไม่ได้ปรากฏอย่างชัดเจนนะครับทำให้ตอนนั้นหมอก็เลยระบุว่าเคลิฟเนี่ยเป็นเพศหญิงแต่ถ้าเกิดใครได้เห็นคลิปของตู้เย็นผมว่าทั้งขนาดขององคชาตและลูกอัณฑะเนี่ยมันจะชัดเจนกว่าครับก็คือถ้าไม่แท็บเนี่ยเห็นกันเต็มๆแน่นอนนี่แหละครับจึงเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพอจบฤดูกาลปี สองพันยี่สิบสี่ หรือก็คือเพิ่งจบไปเมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะครับตู้เย็นเนี่ยถึงรีบต่อสัญญากับทาง แอล พี Bank แบบไม่มีกำหนดและเป็นการต่อสัญญาแบบทันทีด้วยนะครับทั้งที่มีข้อเสนอเข้ามามากมายซึ่งตู้เย็นเนี่ยก็จะได้ทั้งเงินและชื่อเสียงมากกว่าเดิมแต่ก็เลือกที่จะปฏิเสธทั้งหมดซึ่งเรื่องนี้นะฮะแฟนวอลเลย์บอลเวียดนามเองก็ออกมาแสดงความคิดเห็นเหมือนกันครับอย่างคอมเมนต์นี้เขาบอกว่ารู้ว่าความรักคือสิ่งมีค่าแต่การเซ็นสัญญาแบบไม่มีกำหนดเป็นการตัดสินใจที่ไม่ฉลาดนักวิสัยทัศน์ยังน้อยเกินไปอย่างน้อยก็ควรมีอนาคตให้กับตัวเองหรืออย่างคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าบิดเตียนคงผูกพันกับนินบินมากแต่เมื่อถึงเวลาต้องไปต่างประเทศก็ควรไปฉันเชื่อว่าโค้ชทีมนินบินเต็มใจให้คุณออกไปเรียนรู้หรืออย่างคอมเมนต์นี้นะครับเขาบอกว่าทุกคนก็พูดไปเรื่อยว่าการไปต่างประเทศทำให้มีโอกาสได้เรียนรู้แต่ในความเป็นจริงคนที่ได้ไปต่างประเทศก็ได้แค่นั่งเป็นตัวสำรองจนหมดสัญญาเมื่อพวกเขากลับมาเวียดนามพวกเขาผลงานก็จะ drop ลงและอาจไม่ถูกเรียกติดทีมชาติด้วยซ้ำโดยปกติแล้วการไปต่างประเทศส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของธุรกิจพูดง่ายๆครับเป็นเรื่องการตลาด ไม่ว่าจะไปต่างประเทศหรือเล่นอยู่ในเวียดนามมันก็ขึ้นอยู่กับการพิจารณาของแต่ละบุคคลการเล่นในเวียดนามพวกเขาสามารถเล่นได้อย่างเต็มที่เพื่อ passion ของตัวเองพวกเขาจึงไม่มีอะไรให้ต้องเสียบิดเตียนอาจถูกมองว่าเป็นสาวแกร่งแต่ในความคิดฉันสาวคนนี้จริงๆแล้วอ่อนโยนและขี้อายมากฉันเคารพในการตัดสินใจของเธออันนี้ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของแฟนชาวเวียดนามนะฮะที่ผมหยิบยกมาเล่าสู่กันฟังสำหรับผมเนี่ยก็ถือว่าเวียดนามเป็นประเทศที่แปลกดีครับคือพวกเขาเนี่ยเป็นประเทศที่อนุรักษ์นิยมแบบแปลกๆครับอย่างในวอลเลย์บอลเนี่ยก็เชิดชูตู้เย็นในฟุตบอลก็เชิดชูเหงียนซวนซอน ทั้งที่ประเทศเสรีแบบไทยนะฮะเรายังไม่ทำแต่ว่าในอนาคตนะฮะก็ต้องจับตาดูกันต่อไปครับไม่แน่ว่าตู้เย็นเนี่ยอาจจะไปเล่นต่างประเทศก็ได้นะฮะแต่มันอาจจะเป็นประเทศที่ไม่มีกระแสดราม่าเรื่องเพศและไม่จับตู้เย็นตรวจเพศแต่จะเป็นประเทศอะไรล่ะเออผมก็นึกไม่ออกเหมือนกัน <laughs> แต่ที่แน่ๆครับการอยู่แต่ในเวียดนามต่อไปแบบนี้นะฮะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายครับยังไงซะตู้เย็นตอนนี้เนี่ยก็ถูกคนเวียดนามเชิดชูนะครับในฐานะฮีโร่ของชาติอยู่แล้วจะออกไปเสี่ยงให้เป็นแมงกะแดงสองทำไมถูกไหมครับและนี่ก็คือเนื้อหาทั้งหมดในคลิปนี้ถ้าเกิดชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยเอาไว้เจอกันต่อในคลิปต่อไปครับแล้วพบกันสวัสดีครับบายครับ